สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะสาวอีสาน
เออหายเงียบไปประมาณเกือบ3 เดือน
เกือบ3 เดือนครับ มาคลิปนี้ มาเกาะ เพื่อจะมาบอก มาแม่นบอกลาบอกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ มาบอกว่า ดีใจ แล้วก็
ใจหนึงก็ดีใจใจหนึงก็ใจหายเออ
ใจหายใจนึงก็ใจหายพี่น้องเอ้ย จะมาบอกข่าวดีว่าวันนี้เป็นคลิปแรกภายใน2 เดือน3 เดือนที่ผ่านมาที่หายไปพี่น้องเอ้ย
อืม
คือบ่าวเหนือสาวอีสานก็จะมาบอกกับพี่น้องที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสาน ว่า
ที่หายไปนะมันก็มีอย่าง
วัน ที่บอกเหตุผลก่อนเนาะ
มีอย่างเข้ามามากมายที่ให้ได้ใส่ความคิดจ้ะ
เพราะว่าที่หายไปนี่ก็คือ
อืม
ใช้ความคิดแล้วก็คิดกันเยอะๆกับสาวอีสานครับคือแบบมีเรียกว่ามีมรสุมเข้ามาในชีวิตพี่น้องเลย
อืม แม่น เออแม่น
ถ้าเป็นผู้ภาษากลางคือมรสุมเข้ามาในชีวิตของบ่าวเหนือสาวอีสานขนาดเลย
เออ
ทำให้แบบทำงานกับแบบ
ทำงานกันเหนื่อยกลับมากันเหนื่อยบ่ก็เลยบ่มีกำลังใจที่จะมาทำคลิปนั่นล่ะพูดตรงๆนั่นล่ะ
เหนื่อย เพราะว่า
เออ
บอกตามตรงก็คือ วันนี้บ่าวเหนือสาวอีสานได้กลับประเทศไทยแล้วนะครับ
เออก็เลยจะมาบอกพี่ๆน้องๆว่าบ่าวเหนือสาวอีสานจะกลับประเทศไทยวันนี้เออ
วันนี้วันที่ 21 บ่าวเหนือสาวอีสานจะไปขึ้นเครื่อง
เออ
ที่เหนือ
สนามบินอินชอนอืม
อินชอน 2 ทุ่มพี่น้องเอ้ยไปถึงประเทศไทยก็ประมาณ
อืม
6 ทุ่มพู้นละ
อืม
เพราะว่าเหตุผลก็คือ แม่สาวอีสานบ่สบาย
อืม
มากเลยพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นภาษาอีสานก็บ่สบายหลายแล้วเนาะ
อืมแม่น
เพราะว่า เป็นเดือนแล้วครับเป็นเดือนผ่านมาแล้วแม่สาวอีสานนี่
เป็นเดือนกว่าแล้วจ้ะ
เป็นเนื้องอกในสมองพี่น้องเอ้ยตรวจเจอเป็นเนื้องอกในสมอง
อืม
แล้วก็ได้
ผ่าเนื้องอกในสมองออกมาแล้วที่นี่ก็มารู้ผลตรวจ กระทันหันเนี่ยจ้ะ
กระทันหันเมื่อเนี่ยครับเมื่อวันมาถึงอาทิตย์ผ่านมานี่ละ
อืม เป็นเนื้อร้ายเออนั่นล่ะ
เป็นเนื้อร้ายแต่ก็เป็นขั้นแรกอยู่พี่น้องเอ้ยได้รักษา
เป็นขั้นแรก
แต่แกก็อยากให้บ่าวเหนือสาวอีสานไปนั่นละก็เลยไปที่แรกแกก็ห้ามนะพี่น้องเอ้ยมาเป็นเดือนละตอนที่ว่าพาแกก็ว่าคิดก็เอาก็คิดกันว่าเป็นแค่
อืม
เนื้องอกซื่อๆ
เป็นเนื้อธรรมดาเออ
เป็นเนื้อธรรมดาเลยซื่อทีนี้นี่ครับ2 3 4 วันที่อาทิตย์ผ่านมาอาทิตย์หลังย้อนหลังนี้ไปก็ไปตรวจผลนัดให้เราไปตรวจอีกฟังผลที่เพิ่นเอาชิ้นเนื้อเอาไปตรวจนั่นก็
เออ อืม
เจอเป็นเนื้อร้ายหน่อยนึงแต่ก็มาถึงว่าขั้น3ขั้น4นะพี่น้องเอ้ยแต่ก็มันผ่าสมองเนาะแล้วแกก็ต้อง
อืม อืมผ่าสมองแล้วแม่ช่วยเหลือตัวเองยังบ่ได้
ช่วยตัวเองบ่ได้บ่าวเหนือสาวอีสานก็เลยตัดสินใจด่วนเลยพี่น้องเอ้ย ลาเฒ่าแก่กลับประเทศไทยนะสาวอีสานเนาะ
ถ้าแกก็ให้
เฒ่าแก่ร้านอาหารที่ทำงานก็ให้เด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นบ่าวเหนือนี่นะ แล้วก็ บ่แม่นบ่าวเหนือหลอกตัวพี่น้องเลยนะบ่าวเหนือเก็บเสื้อผ้าเก็บของในกระเป๋านะครับที่จะเอาไปนี่แล้วก็ของที่เหลืออยู่ในห้องนี่ก็คือ
<laughs> เออ ส่งกลับบ้าน
ส่งกลับ
ส่งกลับบ้านบ้างทิ้งบ้างจ้ะ เพราะว่าเคลียร์ห้องไว้บ่าวเหนือสาวอีสานก็เคลียร์ห้องไว้รอให้จะมีคนไทยอีกคู่หนึ่งมาช่วยงานเถ้าแก่บ่าวเหนือสาวอีสานติดต่อคนงานไทยเฮานี่ละมาช่วยเถ้าแก่แล้ว
เดี๋ยวนี้นั่งรอแท็กซี่แม่บ้านเกาหลีมารับพี่น้องเอ้ยอยู่ที่นอนแต่ที่นอนก็ไม่ได้เอาทิ้งนะครับ
อืม อืม
ก็บอกให้พี่ไปแล้วว่าของที่มันใช้ได้
อืมใส่ได้ก็ใส่เลย
เพราะว่าบ่าวเหนือสาวอีสานก็เสียดายแต่ของที่มันนั่นนี่บ่าวเหนือก็เขาขนทิ้ง
เก็บทำความสะอาดห้องให้พี่เพิ่นหมดแล้วจ้ะอืม
ก็บอกความรู้สึกว่ามันเป็นใจหายแวบๆแล้วก็อีใจอีกเครื่องนึงก็เป็นดีใจที่จะได้กลับบ้านบ่าวเหนือสาวอีสาน
แต่ถ้าถามว่าบ่าวเหนือสาวอีสานพร้อมกลับไหมบ่เคยมีแผนว่าจะกลับบ้านภายในปีนี้เลยจ้ะ
ไม่ แม่นอยู่ ไม่เคยมีแผนเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่เคยมีแผนเลยคิดว่า
ไม่เคยมีไม่
บ่าวเหนือสาวอีสานพูดในคลิปตลอดเนาะว่าถ้ามีแรงสู้อยู่ก็อยากสู้ทำงานไปก่อนสินะเออ
แม่นอยู่ เพราะว่าบ่าวเหนือสาวอีสานอยู่ในเกาหลีมันก็เหมือน
ก็เหมือนอยู่ประเทศไทยเฮาจ้ะ
ประเทศไทยเหมือนใช้ชีวิตไปแบบสบายใจเลยพี่น้องเอ้ย
เหมือนกับเฮาทำงานโรงงานทำงานรายวันไปนั่นล่ะอืม
เหมือนอยู่กรุงเทพแล้วไปเนาะสาวอีสานเนาะแต่พอดีแม่สาวอีสานสบายก็
อืมแม่นคือกัน
ถึงคราวที่เขาได้กลับละ
ทีแรกนะผ่าตัดที่แรกเนาะแม่สาวอีสานกับพ่อสาวอีสานนั่นจ้ะบ่ต้องมาบ่ต้องมา
<laughs>
นางกับอูดมีแฮงเฮ็ดงานอยู่เฮ็ดต่อไปว่าซั่นเพราะว่าพอดีพี่สาวสาวอีสานลางานได้3 เดือนจ้ะเดี๋ยวนี้ก็มาช่วยดูแลแม่รออยู่น่ะ บ่ต้องมาบ่ต้องมาเดี๋ยวแม่ก็หายซั่นว่าพอเจอเนื้อร้ายปะนี้คิดหลายแม่
เอิ้นเรียกหาซุมื้อเลยพี่น้องทุกวันเลย
เออ เรียกหาซุมื้อโทรหาสาวอีสานบอกว่านางจะกลับมื้ออื่นนี้แล้วแม่ก็ คือผ่าตัดสมองเนาะ
มึน ลืมๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
อืมความทรงจำก็จะหายไปหน่อยนึง
คือ พูดมาแล้วก็จะลืมคำพูดของตัวเองไปหน่อยเป็นบางส่วน
อืม แม่น
แต่แกก็ได้พาแล้วนะครับพาแล้วที่ไปตรวจเพิ่นไปเจอใส่เนื้อร้ายหน่อยนึงแล้วก็แล้วนี่ก็เข้าไปในการหยังก็สายสาร
เออ
การรักษาของโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ยังนอนอยู่โรงพยาบาลขอนแก่นนะพี่น้องเอ้ย
อืม อืม อืมนอนอยู่โรงพยาบาลขอนแก่นจ้ะบ่าวเหนือสาวอีสานกลับไปถึงประเทศไทยนี่ก็บ่ได้เข้าบ้านเลยจ้ะบ่ได้เข้าบ้านบ่าวเหนือบ่ได้เข้าบ้านสาวอีสานเลยจะดิ่งตรงไปหาแม่อยู่โรงพยาบาลเลย
ก็จะถ่ายคลิป
อืม
ให้พี่เขาดูตลอดเด้อตอนนี้
อืม
บอกพี่เขาว่า บ่าวเหนือจะไปเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเลยพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปแบบการกินต้มกระดูกหมูแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ได้ถ่ายคลิปหรูหราแล้วนะ
แต่
เดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าใสๆแล้วได้บัดนี้
ก็จะไปถ่ายคลิปตลอดช่วยให้พี่ที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสาน
เออ
30,000 กว่า 40,000 ก็ เป็นกำลังใจบ่าวเหนือสาวอีสานเด้อพี่น้อง
หรือเข้ามาเห็นไหม
หรือเข้ามาเห็นใหม่
เออ
ก็
ฝากกดติดตามช่องบ่าวเหนือสาวอีสานนำเนาะ
อย่าทิ้งบ่าวเหนือสาวอีสานเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
นี่บ่าวเหนือสาวอีสานก็จะไปเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> ตื่นเต้นพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็นอนไม่หลับตื่นเต้น ตื่นเต้นแบบไหน บ่าวเหนือสาวอีสานอยู่นานมากๆเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ที่เขาบอกกันก็สาวอีสาน
บอกว่า
บอกว่าถ้าวันไหนถ้าบ่าวเหนือสาวอีสานกลับบ้าน
เออ
จะบอกเพื่อนพี่น้องว่าอยู่กี่ปีอย่างนั้นนะ
เออ
บ่าวเหนือมาตั้งแต่บ่าวเหนืออายุ20 20 26 26บ่าวเหนือมาตั้งแต่บ่าวเหนืออายุ26
23 26เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้บ่าวเหนืออายุ 43 พี่น้องเอ้ย โอ้โหบอกอายุเจ้าของก็อายพี่น้องเอ้ยเหมือน
เออให้พี่พวกพี่เพิ่นคำนวณเอา
ไปคำนวณเอาเองพี่น้องเอ้ยแต่ก็เงินก็ไม่มีเยอะไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีเหมือน
แต่ถ้าถามว่าอยู่เกาหลีนานนะแล้วรวยไหมบ่าวเหนือสาวอีสานตอบตรงนี้เลยจ้ะบ่าวเหนือสาวอีสานน่ะบ่รวยคือค่นอื่นจ้ะ
ใคร บ รวยแต่ก็พอใช้หนี้ใช้สินที่ผ่านมาแล้วก็พอมีเก็บหน่อยหนึ่งเพื่อก็ไปสร้างเนื้อสร้างตัว
เออ อืม
นะครับก็เอาไปเป็นทุนการทำไร่ทำนาเป็นลูกชาวนาก็ไป
แม่น
ใช้ชีวิตบ้านๆเฮานะครับเนี่ยครับคือมัน
เพราะว่าบางคนเพิ่นมาแค่3 ปีเพิ่นก็รวยแล้วเด้แต่บ่าวเหนือสาวอีสานน่ะมาอยู่เกาหลีนานมากจ้ะ
แม่นจ้ะ นานมาก
แต่ก็หาเงินจุนเจือครอบครัวทั้งสองครอบครัวทั้งครอบครัวบ่าวเหนือครอบครัวสาวอีสานแล้วก็ส่งน้องแม็กเรียนแน่เสียนะเนาะใช้ชีวิตประจำวันไปหาเงินกันแค่สองคนจะถามว่ามีเงินเก็บมากไหมบอกมันก็บ่มีแต่ก็พอมีแหละจ้ะอืม
พอมี เอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวพี่น้องเอ้ย
แม่น
ไปเดี๋ยวก็ถ้าติดตามคลิปต่อไปด้วยพี่น้องโอ้ยก็ บางครั้ง ลางานเฒ่าแก่ได้ออกประมาณเนี่ยครับตั้งแต่รู้ผลมาก็บ่าวเหนือสาวอีสานก็ลางาน
เพิ่งลางานวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่จ้ะ
วันอาทิตย์ผ่านมาที่พี่น้องเอ้ยเป็นอาทิตย์ละไปเนาะเกือบอาทิตย์ละ
อืม
ก็หาคนช่วยเพิ่นมาตลอดพี่น้องเอ้ยช่วยแน่บางวันก็
อืม บ่าวเหนือกับสาวอีสานไปช่วยงานเถ้าแก่จนวันพุธที่ผ่านมานี่เลยจ้ะ
เพิ่งหยุด หยุดเมื่อวาน
อืมเพิ่งหยุดเมื่อวานนี่เลย
วันพฤหัสเต็มตัวเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ นี่แล้วก็รอบินวันนี้ครับนี่นะวันนี้บิน 2 ทุ่มแล้วผมบ่าวเหนือสาวอีสานนี่ พาสปอร์ตไม่หมด แต่บ่าวเหนือพาสปอร์ตหมดแล้วพี่น้องเอ้ยต่อคิวยังทำไม่ได้
อืม อืม
คิวตั้ง 30,000 กว่านะก็เลย
อืม
เนี่ยครับเลย
ต้องทำพาดข่าวกลับบ้าน
ต้องจ้างแม่บ้านเกาหลีไปทำพาดข่าวอีกก็ต้องเดินทางออกแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อจะมารับ
อืม
9 โมงเช้าแต่
อืม9 โมง
ครับก็จะรอบิน 2 ทุ่ม รอติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยอาจจะไปถึงไหนยังไปถึงไหนในบ่าวเหนือก็จะถ่ายคลิปให้ตลอด บ่าวเหนือก็เป็นตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยบอกผมถูก
บ่ได้กลับไทยโดนเนาะเออ
ไปที่นี่ติดตามบ่าวเหนือ
อยู่ประเทศไทยพุ่นเด้อจ้ะเออฝาก
อยู่ประเทศไทยด้วยพี่น้องเด้อหรือว่าอยู่สนามบิน
เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้น้องสองคนนำ
ฝาก พุ่นนะพี่น้องเอ้ยเห็นห้องเกาหลีที่นี่ก็
อืม
จะเป็นไฮบอมบอมแบมแบมได้กระเป๋าพัดลมนี่ไม่ได้เอาไปนะครับ พัดลมนี่มาไป
<laughs> ว่าไป
โอ้โหพี่น้องเอ้ยเนี่ย ก็
เก็บทำความสะอาดห้องเรียบร้อยหมดแล้วจ้ะ
แม่นอยู่
อืม
ก็ขอบคุณแผ่นดินเกาหลีเนาะ
อืม
ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลี
อืม
คลิปนี้เป็นคลิป จะเดินทางกลับประเทศไทย
แม่นจะเดินทางกลับประเทศไทยแล้วบ่ได้ทำงานอยู่ในเกาหลีแล้วจ้ะที่เนี่ยอืม
แต่ก่อนพี่ๆเขาติดตามคลิปก็อยากจะเห็นบรรยากาศในเกาหลี
อืม
ที่ติดตามคลิปบรรยากาศประเทศไทยก็ได้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
อาจจะไม่ได้กินต้มหลกหมูจ้าจังเมียนเป็นไก่พิซซ่ายังก็
เออ
อาจจะบ่ค่อยเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยก็ไปทางบ้านเขาก็ยังว่าการใช้การ
เราก็ต้องประหยัดใช้จ่ายเออเพราะว่ารายรับเราจะบ่มีอีกหลายเดือนแล้วก็บ่าวเหนือสาวอีสานจะเข้าที่เข้าทางเนาะอืม
รายได้ก็ต้องประหยัด ก็ไปลุ้นกันพี่น้องว่าบ่าวเหนือสาวอีสานไปบ้านแล้วจะทำอะไร แล้วก็ไปลุ้นกัน
ที่แน่ๆก็ทำนาก่อนละ <laughs>
ไปลุ้นกันว่าบ่าวเหนือสาวอีสานได้อะไรบ้างก็ไม่ได้เยอะบ่าวเหนือก็จะบอกกับพี่เขาหมดนะครับไปเกาหลีได้อะไรบ้างแต่บ่าวเหนือก็ไม่เคยลืมแผ่นดินเกาหลีแล้วก็ รักประเทศไทยเหมือนเดิมพี่น้องก็ไม่เคยลืมประเทศไทยตอน
เกิดในประเทศไทยก็รักประเทศไทยเราก็ต้องกลับไปอยู่กับประเทศไทยกับครอบครัวเราอยู่แล้วจ้ะแต่
จะ แม่นอยู่แต่เฒ่าแก่นะเพิ่นบ่อยากให้เฮาไปสักหน่อยเลยพี่น้องเอ้ยแต่แกก็บอกได้สองคำว่าถ้าอยากกลับมามาเดี๋ยวเฒ่าแก่เพิ่นจะเซ็นให้อันนี้ก็รอ
มาเที่ยวนะ
มาเที่ยวมาหยังก็รอโอกาสหน้าพี่น้องเอ้ย แกก็ว่าถ้าเฮามาเพียงผิดกฎหมายเนี่ยวีเฮาหมดเนี่ยผมก็มาตั้งนานแล้วเนาะวีมันหมด แล้วเข้ามาได้อีกบ่เกิดถ้าคิดถึงกันแกว่า ผมก็ว่าผมก็บอกแกนะว่าถ้ามีโอกาสถ้าขอเฒ่าแก่เซ็นได้ก็มาเหยียบแผ่นดินเกาหลีได้อีกแกก็
ถ้ามีเงินวันข้างหน้าจะพาพ่อแม่มาเที่ยวซั่นดอก
ถ้ามีเงินมา จะพาพ่อแม่มาเที่ยวแกจะเซ็นให้ก็ขอบพระคุณเนาะ ขอบพระคุณ ที่
ขอบคุณประเทศเกาหลีจ้ะถ้าบ่มีประเทศเกาหลีเนี่ยบ่าวเหนือสาวอีสานก็บ่มีวันนี้เด้
แม่นอยู่
หนี้พ่อแม่หนี้ครอบครัวก็จะบ่หมดจ้ะหนี้เยอะมากๆเลย
เยอะ เยอะมากๆเลย
ถึงแม้บ่มีเงินเก็บมากมายแต่ก็จุนเจือครอบครัวได้มาถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นจากเมื่อก่อนเยอะเลยจ้ะ
แม่นอยู่
ดี
เยอะมากๆเลย ไปติดตามคลิปหน้านะครับแม่บ้านเพิ่นก็ส่งข้อความมาแล้วพี่น้องเอ้ยอาจจะมารับเลยก็บ่รู้เป็นผื่นโฟมเจ็บท้องอยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ตื่นเต้นจะขึ้นเครื่องบิน
ตื่นเต้น จะขึ้นเครื่องบินไม่ได้ขึ้นเครื่องบินนานแล้วแล้วก็ยังไม่ได้เห็นประเทศไทยนานแล้วไปติดตามคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วันนี้มาแจ้งข่าวดี
ถ้าเข้ามาเห็นคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะไปเจอกันคลิปต่อไปในประเทศไทย
มีพี่ๆน้องๆหลายคนก็เขียนคอมเมนต์มาพี่น้องเอ้ยบ่าวเหนือก็ดูอยู่นะแต่คอมเมนต์ในคลิปเก่าๆว่ะหายกันไปไหนเลิกทำคลิป YouTube กันแล้วเหรอก็อ่านอยู่อ่านแล้วก็จังได๋พี่น้องเอ้ย
ก็อย่างที่บอกจ้ะที่ผ่านมาคือเป็นช่วงที่ใช้ความคิดจ้ะ
เป็นช่วงที่ใช้ความคิดมากเลยพี่น้องแล้วก็
<laughs>
อย่างก็เลิกงานมาก็เมื่อยเมื่อยเพราะเมื่อยเขาก็ทำงานไปด้วยก็คิดไปด้วยคิดจะเอาแบบจังได๋กับแม่ก็ บ่แม่นว่าคิดห่วงแต่เงินเด้พี่น้องคิดว่าโอ้เฮาต้องไปรักษาของแม่เฮาจังซั่นเฮ็ดจังได๋ให้เพิ่นหายจังซี่นะคิด
บางเรื่องก็บ่สามารถที่อธิบายให้ฟังได้ในทุกๆรายละเอียดนะจ๊ะลงรายละเอียดบ่ได้ก็มีพูดถึงว่านะ
อาทิตย์ แม่นอยู่ แม่น ไปช่วยติดตามคลิปหน้านะครับ โชคดีมีชัย
โชคดีมีชัยเหมือนกันจ้ะบ่าวเหนือกับสาวอีสานจะเดินทางกลับไทยก็ขอให้โชคดีทั้งสองคนคือกัน
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยแหละมึงก็คนขายแรงพี่น้องเลยตอนหน้ากลับบ้านเหมือนเดิมไปจะลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ช่วยกันครับสวัสดีครับ